มาแล้วค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน อะไรคะปะปีคะ ฮะ
CDGre
CDGre นะคะ แม่อ่านเป็น CD Grade แต่คุณพ่อบอกว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่า CD Gree อ๋อ
เยอะ
เหมือน C degree นะคะ แต่เขาแยกคำออกมาเหมือนดีกรีอะนะ ความร้อนแรงดีกรีเท่าไหร่กี่
อืม
ปียิ้มก่อนหนึ่งสามแล้ว แต่ไม่แก นั่นแหละนิ่งกันนะคะ นิ่งกันนะคะยิ้มดีๆเหมือนปวดฟันอะ
อ้าวเยี่ยม
ไหนชิมกันนะคะคำนี้พ่อป้อนอ่ะ อืม อืม ไม่ผิดหวังจริงๆ ออกเปรี้ยวๆแซ่บๆอันนี้นะคะเป็นอะไร ผักชีลาวหรือเปล่าไม่น่าใช่ ชิมนะ
ขออนุญาตนะครับ
อืม อืม อร่อยมากขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับผม
อืม
CDGre
เป็นตัวคำว่าซุปนะครับ
ครับ
นะครับผมระวัง
ว้า ว
จานร้อนนะครับ
จ้า โอ้นี่ซุปมะเขือเทศ มากันแล้วจ้า อืมหอมเบซิลอ่ะ แต่ปีมาเราแบ่งกันคนละชิ้นโอ๊ยก่อนจะแบ่งกันเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะโอ้โห กรอบกรุบกรุบกรับกรับเลย อืม อืม เขาไม่ได้เอาช้อนซุปมาให้เหรอคะ คุณแม่ขอชิมก่อนนะ อืม แบบนี้ มัน เป็นไงคะ อือหือ อือหือ อร่อยมากๆเลย นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะ จิ้มเขาให้ปรับ นะ อืม อืม อร่อย ตั้งกล้องแล้วอย่างนี้ได้ค่ะ วันนี้หนีเข้ามาในเมืองกันสองคน เพราะว่า ลูกชายไปนอนบ้านคุณย่านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ Daddy เดี๋ยวเราจะทานกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าซุปมะเขือเทศตัวนี้อร่อยมาก เดี๋ยวคุณแม่ทานก่อนแล้วอร่อยจริงๆ อืม อร่อยมาก ปะปี้แข่งขนมปังกันนะคะ คนละชิ้นเลยค่ะ อืม อันนี้อะไรอะคะ
อืม
อืม อ้าวเปรี้ยวๆอะค่ะ
ชีสได้บ้าง
เหมือนเป็นครีมมี่เปรี้ยวๆ อืม อืม อืม
อืม
เหมาผักเลยนะ อืม อืมมีเนื้อสัตว์ด้วยค่ะหรือเต้าหู้อ่ะ
ไม่มีเต้าหู้ กาฝรั่ง
ชิมเลยนะคะ อืม ร้อน อืม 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 อืมอร่อยอะ ตักอันที่ตัวเองไม่กินมาให้เมียป่ะเนี่ย
เฮ้ยผมกินหมดแล้ว
อืม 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 ต้องไกลอีกหน่อยหนึ่งเนาะจะได้เห็นจานข้าวครับ อืม อืม อันนี้โอเคค่ะ พี่ลองชิมหมูนี่ดู อืม อืม อืม
เหมือนกินที่เมืองนอกกันมาซุป
ก็เป็นบรรยากาศ ทำไมนะคะป๊าปี
เหมือนอยู่เมืองนอกป่ะ
อืม
ทุกอย่าง
รสชาติเหรอคะอืม เหมือนอยู่ต่างประเทศ <coughs> ยิ่งตอนนี้อากาศหนาวๆยิ่งแบบว่า อืมอือฮึ อืม เหมือนประเทศอะไรอะค่ะให้ทาย ไปอยู่ไหนคะ อิตาลีเหรอ
อยู่เยอรมัน
เยอรมัน อืม นี่อาหารสไตล์อะไรคะเยอรมันเหรอคะ
กินให้หมดกัน มาแล้ว
Penne spicy tomato นะครับ
อืม อืม
อยากได้ช้อนกลางไหมครับ
ไม่ละจ้ะไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ครับผม enjoy นะครับ
จ้ะ <chuckles> มาแล้วค่ะอู้ อุ๊ยเกือบเป็นราดหน้า <chuckles> โชว์ไปโชว์มาเพนเน่จะกลายเป็นราดหน้าแล้วขออนุญาตไม่โชว์นะคะมันไหลมาเป็นคำๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย อืม อืม ป๊าปีขอโทษนะคะ เอยอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆ CDGre C D ตัว C ตัว D มีวงกลมสองห่วงแล้วก็ GRE ค่ะ Gree อืม อืม อร่อย พี่ถูกปากไหม เดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อกันนะคะ โอ้เกี๊ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ ถูกปากไหมจ๊ะ เห็นคุณพ่อหน้าเอเชียแบบนี้นะคะชอบทานอาหาร ฝรั่งมาก อืม เป็นคนทานง่ายมากค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย อะไรก็ได้แต่ต้องอร่อย <chuckles> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ไม่ทานเลย เลยค่ะ หิวให้ตายแค่ไหนก็ไม่ยอมทาน เคยไปต่างประเทศกันนะคะรอบดึกหิวมากยอมหิ้วท้องจนถึงเช้า <chuckles> เพื่อกินมื้อเช้ากับทางโรงแรม เพราะตอนนั้นครัวของโรงแรมปิดแล้วนะคะ
ด้วย
แต่แม่อยู่ได้ด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อร่อยนะคะ โอเค ตอนนี้คุณแม่ปรับระดับความสูงของกล้อง เดี๋ยวกินต่อนะคะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวมันกินเขาให้คนหรือเปล่าเนาะ เบื่อไหมคะมีแต่มะเขือเทศ
ไม่กินได้
เรามี beef burger ด้วยนะคะ
ใช่
วากิวเบอร์เกอร์ค่ะ
เราบอกต้องให้สั่งเดี๋ยวของหวานก็ต้องสั่งอะไรไปในนี้แหละ
คุณค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟเป็นตัว
จ้า
เบอร์เกอร์วากิวเบอร์เกอร์นะครับ
ได้เลยครับวางไว้ จานร้อนไหม จ้ะขอบคุณครับ
เบอร์วากิวเบอร์เกอร์นะ
ครับขอโทษนะป๊าปี
ได้เลย นี่บอกให้เขาบอกให้สั่งขาหมูเยอรมันด้วยนะเนี่ย
อืม อืม เบอร์เกอร์ บางทีแม่นิ่งๆไว้เดี๋ยวจะไปแคปรูป ถ่ายรูปทีหลังนะคะเลยต้องนิ่งไว้ก่อน เห็นไหมคะก็นิ่งไว้ แกะแล้วนะแกะแล้วนะเดี๋ยวให้พ่อแกะดีกว่า Happy New Year CDGre อู้ชีสเยิ้มๆยั่วๆจ้ะทุกคน พ่อไปดูช่องเมียบ้างไหมเนี่ย ดูบ้างนะ เพราะว่าเมียเป็นตากล้องมันก็มีแต่หน้าคุณทั้งนั้นน่ะทั้งเรื่องอ่ะ โอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ย
อืม
อือหือ อืม อืมตะลึงตะลาน อืม โอ้ พ่อจ๋าปลายมีดแหลมมากเลย เอาใส่กระช้อนเถอะ พ่อจะปรับใช้ดูแล้วไม่ควรเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกคนมันอันตรายมากเลย เนาะไม่ควรเป็นตัวอย่าง ไม่ควรนำไปเป็นตัวอย่าง
ตัดแบ่งเลยเหรอ
อ่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามากินเบอร์เกอร์กันต่อเบอร์เกอร์ แม่จะตัดเบอร์เกอร์แล้วนะคะ โอ้ชีสเลยไม่มีไม้จิ้มฟัน เสียบปั๊บเขาให้ กลัวมันแฟลตออกอะ
ไม่เป็นไร
แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะต้องเอาเนื้อขึ้นมาด้วย ลิ้นออกหมด มาปะปี้มา เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน ยั่วยวนยวน เนื้อเบอร์เกอร์ ขอบคุณค่ะ มาแล้วเนื้อเบอร์เกอร์ อืม อืม ดื่มโค้กเพื่อเพิ่มรสชาติ เวลาเราทานอาหารฝรั่งนี่ เป็นตัวช่วยที่ดีในการทำให้เรา enjoy ในการทานนะคะ เพื่อเพิ่ม พูดง่ายๆก็แก้เลี่ยนนั่นแหละค่ะ ดูพ่อ เขาซุปเกลี้ยงเลย อร่อย อร่อย เกลี้ยงเลย ต่อนะคะ ต่อนะคะ ก่อนเราเครื่องจะดับแล้วนะคะ ปะปีปะปีเอา half นี้ไหวไหมคะ เดี๋ยวเนี่ยเอา half นี้ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ชู ดู layer ของเบอร์เกอร์เขาก่อน น่าทานมากๆ ขนมปังจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ส่วนเนื้อ วากิวข้างในเนี่ยค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อออเดอร์เอาเป็น medium เขาจะมีให้เลือกเป็น medium กับ well done เนาะ เงียบ
อืม
เงียบ
ถูกไง อืม
ไม่ตอบ
อ้าว ไม่งั้น ไม่ค่อยใช้ได้อยู่ใน
นานๆกินทีได้อ่ะ เพราะว่าสำหรับคนไทยแล้วเราคงไม่ได้แบบว่า สามครั้งต่อสัปดาห์ 4 ครั้งคงไม่ไหวอ่ะเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทานข้าวเป็นอาหารหลัก แบบนี้ก็จะมีซุป มีสลัด main course ก็เป็นพวกเบอร์เกอร์ เส้นพาสต้า เส้นสปาเกตตี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี เป็นปิกนิกเซต อยู่ที่เซตละ 2,200 บาท มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน คือพวกขนมปังเนย ขนมหวาน แล้วก็อะไรนะคะ อันที่ 2 อ่ะ
ขาหมู
ขาหมู หรือถ้าใครจะสั่งเป็นขาหมูอย่างเดียว เซตขนมปังอย่างเดียว หรือเซตขนมหวานอย่างเดียว อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เขาก็มีแยกขาย เซตหนึ่งทานได้ประมาณ 2-4 คนนะคะ วันนี้เราอยากทานเส้นแล้วก็เบอร์เกอร์ ก็เลยไม่ได้สั่งขาหมูมาทาน
เดี๋ยวไปกินขนมหวาน
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณแม่ขอทานก่อนนะคะ และแล้วเราก็มาเมนูขนมหวานกันแล้วค่ะ Daddy Come on baby ถือไว้จ้ะ ถือไว้จ้ะ ว้าวว้าววิววิวก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำนะจ๊ะก้มต่ำโอ้โหมีดมมีดมเป็นไงคะ ดมแต่มองไอติม ยิ้มเกษตรอ่ะลุยสิจ๊ะพ่อจ๋า
มา
รออะไรอยู่จ๊ะ มัมมัมเมมเมมตัดเลยจ้า
รสชาติเหมือนที่กินที่สาทรมาละซูริงอ่ะ
กลิ่นนมนม กลิ่นนมนม อืม <laughs> แตก มันวิธีกินอย่างนี้เลยเหรอ ไหนขอดูคำก่อนเดี๋ยว อู้มา อืม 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 อืมต้องกินให้มิกผสมเข้ากันอร่อยมาก อืมอืมอร่อย อืม อืมอร่อยอ่ะ แล้วแบบนี้เนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูของโน่นนี่นี่นั่นกันละถ้ายังไงเราจบคลิป นี้กันเลยดีกว่าค่ะป๊าปิ๊
โชคดีครับ
เท่านี้ บ๊ายบายทุกคน